พระเจ้าไม่อยากให้ใครต้องพินาศเลย แค่ท่านกลับใจใหม่ เราจะทำผิดพลาดมาแค่ไหน พระองค์พร้อมให้อภัยแล้วอ้าแขนรับท่าน ด้วยรอยบาดแผลและรอยเฆี่ยนตีจึงทำให้เราหายดี ด้วยรอยบาดแผลและพระโลหิตของพระองค์ที่ตายไถ่บาปแทนเรา ทำให้เรากลับหายดีแล้วมีชีวิตนิรันดร์ นี่คือของขวัญพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่รู้ว่าพระเยซูรักพี่น้องแค่ไหน พี่น้องดูภาพนี้นะคะ นี่คือความรักของพระเจ้า พระเจ้ายอมสิ้นชีวิตเพื่อท่าน พระเจ้ายอมเจ็บยอมถูกตรึงถึงความมรณาเพื่อเรา แต่พระเจ้าผู้นี้ไม่ได้ตายแล้วตายแล้ว พระองค์ทรงฟื้นและเป็นขึ้นมาในวันที่สาม พี่น้องเรามีความหวังใจในพระเจ้าผู้นี้ได้ กลับมาหาผู้ที่สร้างท่านสิคะ แล้วชีวิตท่านจะได้รับการสร้างใหม่ พระเจ้าสัญญาว่าสิ่งเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่ล้วนเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ชีวิตเก่าของเราก็ล่วงไปพี่น้อง เราบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าเปลี่ยนเรา เพราะว่าพระคุณของพระองค์ที่รู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ กลับมาหลงรักพระเยซูของท่านสิคะ พระองค์คือเจ้าของชีวิตที่แท้จริงของท่าน พระองค์ไม่ได้ต้องการหัวหมูหัวเป็ดหัวไก่ พระองค์ต้องการแค่หัวใจของลูกที่รักจะได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของพระบิดา ตกหลุมรักพระเจ้าสิคะ แล้วท่านจะรู้ว่าพระเจ้าประเสริฐและแสนดี พระเจ้ารอท่านอยู่ พระเจ้ารอท่านอยู่ทุกคน